มาดูผลฟุตบอลลาลีกาสเปน นัดที่ 32 ของฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ที่ลงเตะในคืนวันเสาร์ที่ 27 มิถุนายน 63 ที่ผ่านมา พร้อมกับอัปเดตตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุดกัน เราไปติดตามกันเลยครับ ณ ทรรศบอลทีวี มาดูผลบอลในคืนวันเสาร์ที่ 27 มิถุนายน ของลาลีกาสเปน นัดที่ 32 ของฤดูกาลกันนะครับ เราไปไล่เรียงกันที่คู่แรก แอตเลติก บิลเบา เปิดบ้านเอาชนะมายอร์กาไปได้ 3-1 คู่ถัดมาถือว่าเป็นคู่พลิกล็อกเล็กๆนะครับ เซลตา บิโกเปิดบ้านเสมอกับบาร์เซโลนาไป 2-2 ถือว่าเสียหายนะครับสำหรับบาร์เซโลนาในนัดนี้ โอซาซูนาเปิดบ้านเอาชนะเลกาเนส 2-1 และคู่สุดท้าย แอตเลติโก มาดริดเอาชนะเดปอร์ติโบ อลาเบสไปได้ 2-1 จากผลการแข่งขันทั้งหมด เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนลาลีกากันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนลาลีกาล่าสุดจากผลเสมอล่าสุดของบาร์เซโลนาก็ทำให้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 1 ของตารางคะแนน แข่ง 32 นัด มี 69 คะแนน ส่วนอันดับที่ 2 เรอัลมาดริดที่แข่งน้อยกว่าอยู่ที่ 31 นัด ยังมี 68 คะแนนตามเดิม อันดับที่ 3 แอตเลติโก มาดริดแข่ง 32 นัด มีเพิ่มเป็น 58 คะแนน อันดับที่ 4 เซบีย่าแข่ง 32 นัด มี 54 คะแนน อันดับที่ 5 เกตาเฟ่แข่ง 31 นัด มี 49 คะแนน อันดับที่ 6 บียาร์เรอัลแข่ง 31 นัด มี 48 คะแนน อันดับที่ 7 เรอัลโซซิดัดแข่ง 31 นัด มี 47 คะแนน อันดับที่ 8 บาเลนเซีย แข่ง 31 นัด มี 46 คะแนน อันดับที่ 9 แอตเลติก บิลเบา แข่ง 32 นัด มี 45 คะแนน อันดับที่ 10 กรานาดา แข่ง 31 นัด มี 43 คะแนน ขยับมาดูกันต่อที่ครึ่งล่างของตารางคะแนนกันนะครับ อันดับที่ 11 โอซาซูน่าแข่ง 32 นัด มี 41 คะแนน อันดับที่ 12 เลบันเต้ แข่ง 31 นัด มี 38 คะแนน อันดับที่ 13 เรอัลเบติส แข่ง 31 นัด มี 37 คะแนน อันดับที่ 14 เรอัลบายาโดลิด แข่ง 32 นัด มี 35 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 15 อย่างเดปอร์ติโบ อลาเบส อันดับที่ 16 เซลตา บิโก แข่ง 32 นัด มีเพิ่มเป็น 34 คะแนน อันดับที่ 17 เออีบา แข่ง 31 นัด มี 32 คะแนน มาดูพื้นที่โซนตกชั้นกันบ้างนะครับ อันดับที่ 18 มายอร์กา แข่ง 32 นัด มี 26 คะแนน อันดับที่ 19 เลกาเนส แข่ง 32 นัด มี 25 คะแนน และอันดับสุดท้ายอันดับที่ 20 เอสปันยอน แข่ง 31 นัด มี 24 คะแนน ปิดท้ายกันที่อันดับดาวซัลโวล่าสุดเช่นเคยนะครับ อันดับที่ 1 ยังคงเป็นลีโอเนล เมสซี่จากบาร์เซโลนายิงไปที่ 21 ประตู ตามมาด้วยอันดับที่ 2 คาริมเบนเซม่าจากเรอัลมาดริด 17 ประตู ส่วนอันดับที่ 3 ร่วมมี 2 คนนะครับ โมเรโนจากบาเลนเซีย และลูคัส โอคัมโปสจากเซบียายิงไป 12 ประตูเท่ากัน อันดับที่ 5 ร่วมมี 2 คนเช่นกัน ลุยส์โซเลสจากบาร์เซโลนาและโรเจอร์มาดี้จากเลบันเต้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลลาลีกาสเปนที่ลงเตะเป็นนัดที่ 32 ของฤดูกาลในคืนวันเสาร์ที่ 27 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนในวันอาทิตย์ที่ 28 ยังมีลงเตะกันอย่างต่อเนื่อง เราก็จะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ